สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Ragnarok Landverse ครับผม วันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวรองเท้าใหม่นะครับผมนี่นะครับ Pay to Win Top Up เติมเกมออนไลน์คุ้มค่า เติมเงินด่วนทันใจ ด้วยระบบเติมเงินอัตโนมัติ รวดเร็วทันใจในหนึ่งนาที พร้อมบริการคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น The Ragnarok Dragonica Saga Ragnarok Online Landverse Ragnarok Rebirth Harry Potter Ragnarok Origin Ragnarok X Genshin Impact เข้ามาเลือกกันได้เลยครับ แล้วอย่าลืมสนับสนุนช่องด้วยการใส่โค้ด GAND ด้วยนะครับผม สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto ผมขอเสนอ UgPhone UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ครับ มือถือเครื่องนึงสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดคอมปิดมือถือปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ราคาเริ่มต้นแค่วันละ สิบ บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้เป็น เอ็ม วี พี นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคมันจะสูงกว่าแพ็คเริ่มต้นเกือบสามเท่า ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ Tidal Shoe นะครับ ออฟหิน Last Voice Landstone Type R นะครับ เอส เอส อาร์ นะครับ คุณสมบัติของมันก็คือตีขนาดใหญ่นะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เอ ที เค สี่สิบห้า นะครับ โคตรโหดนะครับ เนี่ย ก็คือเนี่ย ผม buff เนี่ย เอ ที เค ผม สี่สี่แปด เหรอวะ เฮ้ย ทำไมตอนนั้นมันเหมือนเห็นเกือบห้าร้อยวะไอ้เหี้ย มันหายไปไหนวะ เนี่ย เออ เนี่ย อ๋อ ไอสัตว์ยังไม่ได้ใส่ ยังไม่ได้ใส่รองเท้า อ๋อ นี่ ใส่ไปนี่นะครับ สี่เก้าสี่ โคตรโหด โคตรอันตรายนะครับ แล้วก็คือตีไกล สิบสอง เอ้ย ตี ตีไกลอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ เดินเร็ว ห้าเปอร์เซ็นต์ เอ ที เค สี่สิบห้า ขนาด ขนาดใหญ่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ โคตรแรงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปรีวิวให้ดูกัน ไม่รอช้านะครับ ไปดันไฟเลย กดลูกน้ำก่อนเลยครับ เอ้ย ไม่ใช่กดลูกน้ำ กดธาตุน้ำ อ่า นี่นะครับ คาสะ หนึ่งแสนสี่พัน อันนี้คือ เทมเด็กนะครับ เทมเด็ก หนึ่งแสนสี่พัน คาสะ วันฮิตอยู่แล้ว อ่ะ หนึ่งแสนหกพัน เดี๋ยวผมหาซาราก่อนนะครับ ซารา ซารานี่มันไม่วันนะครับ นี่ ซารา เก้าหมื่นแปด นะครับ ซาราไม่วันนะครับ อ่า ซารา ซาราอยู่ไหนนี่ ซารา เก้าหมื่นเจ็ด นะครับ เก้าหมื่นแปด เก้าหมื่นเจ็ด อ่ะ นี่นะครับ แล้วมากันที่ไทดอล แสนสอง เชี่ยแรงขึ้นสองหมื่น ยิงคาสะแรงขึ้นสองหมื่น โอ้ย ยิงซาลาเท่าไหร่ ยิงคาสะแรงขึ้นสองหมื่นอะว่าไงครับเพื่อนๆ แรงหรือเปล่า แล้วก็ไม่ ไม่ ไม่ต้องเปลือหมด เอช พี กันกับไอ้ฮอกอายด้วย แต่ว่ามันก็ไล่ช้ากว่านะ แล้วผมไม่เจอคาซาไอ้ผมไม่เจอซาลาเลยวะ ดูดิยิงทิ้งแสนสองอะแรงจัดคือชั้นนี้แม่งซาลาน้อยอะนี่นี่ซาลาครับ วันฮิตนะครับแสนหนึ่งหมื่นสองพัน แรงขึ้นมาหมื่นหนึ่ง แรงขึ้นมาเนี่ย แสนโอ้ไม่ใช่ดิตอนนั้นเรายิงเก้าหมื่นเจ็ดใช่ปะยิงเก้าหมื่นเจ็ด เก้าหมื่นแปดถ้าหนึ่งหนึ่งสามลบเก้าสิบแปดแรงขึ้นมาหมื่นห้าครับสลาแมนเดอร์
ตอนแรกมีด้วยอะ
อะไรนะพี่
ตอนแรกเห็นมี เอ บี อะ
เอา เอ บี หมดเหรอเอา แสนสองอาจจะ คาสะอาจจะถูกแล้ว ซาลาหนึ่งหนึ่งสี่โอเคไม่ต่างกันมากน่าจะเนี่ย แรงกว่าประมาณหมื่นห้าหมื่นหกอ่ะเชี่ยแล้วทำไมคุณยังไม่ใช้กันล่ะ นะครับผมจะทำหน้าที่ดันราคาของทุกอย่าง ขึ้นไปเอง เนี่ย นี่นี่ ซารานะครับ เนี่ยดูดิ โคตรแรงโคตรแรงนะครับอ่าแล้วเดี๋ยวผมไป เนี่ยหนึ่งขู่มันแรงยิงคาสะแรงขึ้นสองหมื่นอ่ะเดี๋ยวผมจะไป test ฮอกอายกับเสาซะหน่อย แต่ว่า test กับเสาอะเนาะถ้าเรา เราเลือกมอนขนาดใหญ่อะมันก็เดี๋ยวเราก็จะลองมอนมอนขนาดใหญ่อะมันอาจจะแบบชนะไม่เยอะแบบมันไม่มีเรื่องธาตุอะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะลอง มอนขนาดกลางให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองขนาดกลางก่อนเลย อ่ะเดี๋ยวผมเคลือบน้ำอยู่ใช่ไหม หินไฟอยู่ไหนวะหินไฟน่าจะซ้าย อ่านี่หินไฟ อ่านี่เทมเด็กนะครับเทมเด็กหนึ่งหมื่นเอ่อหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งแสนหนึ่งสองสองหนึ่งสองหนึ่งสองสามนะครับ หนึ่งสองหนึ่งอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูฮอกอาย ผมยิงให้มันติดฮอกอายก่อน ฮอกอายฮอกอายเวอร์ฮอกอายเด้อฮอกอายไม่ติดเด้อ ติดยากอะไรทีเนี้ย ธรรมดาก็ติดไม่ยากนะ โอ้เออนะครับฮอกอายไม่ติดนี่ไงฮอกอายมาแล้ว แสนสี่หมื่นสามพันแสนสี่หมื่นเจ็ดพันฮอกอายแม่งแรงจริงนะ อ่ะเนี่ยฮอกอาย แสนสี่หมื่นเจ็ดพันนะครับแรงสุดแต่อันเนี้ยแสนสามไม่ต้องฮอกนะครับ แสนสามหมื่น สามพัน แรงสุดแสนสามหมื่นสามพัน นะครับในส่วนของอันนี้มันจะ แสนสองก็คือแรงกว่าเทมอยู่หนึ่งหมื่นนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยไม่ได้ต่างกันมากนะผมซื้อนี่มาร้อยห้าออน ธรรมดาเนี่ยตอนเนี้ยรองเท้าบวกสิบมันจะประมาณร้อยออน หินเนี่ยประมาณเม็ดละห้าหกเจ็ดออน เต็มที่ก็น่าจะประมาณร้อยยี่สิบออนไม่เกินอ่ะผมว่านะถ้าเกิดราคาแรงๆหน่อย แต่ว่าเพื่อนๆสามารถไปหาถูกกว่านั้นได้นะครับไปลองดูเนี่ยเดี๋ยวผมคู่นี้ผมซื้อสำเร็จมาแล้วร้อยห้าออน นี่ยังไม่ได้ออฟด้วยนะครับยังไม่ได้ออฟ ส่วนเทมเด็กบวกเก้าเนี่ย ผมว่านะถ้ามัน อี เอ Hawkeye เนี่ยมันก็น่าจะมีสี่สิบห้าสิบออนป่ะวะใช่ไหมก็น่าจะ สี่สิบออนสี่สิบห้าออนอะไรอย่างงี้ได้ปะเออ เอาไปขาย turn ได้นะครับก็เหมือนเพิ่มเงินอีกไม่เท่าไหร่เนาะ ก็ยิงแรงขึ้นแบบเป็นหมื่นอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มันจะเสียตรง fix cast น้อยกว่า ศูนย์จุดหนึ่ง ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราไปลองกับมอนขนาดใหญ่ ดูว่า ถ้ามอนขนาดใหญ่เนี่ยฮอกอายมันจะ มันจะได้เปรียบ เอ่อ จะแรงขึ้นกว่าแค่ไหนใช่ไหม ถ้าเป็น Hawkeye อ่า เดี๋ยวขอยิงให้ติด Hawkeye ก่อน อันนี้มันขนาดใหญ่นะครับ มันจะไม่ชนะธาตุ แต่เดี๋ยวรองเท้าตรงตรงนี้รองเท้ารองเท้าไทดอลจะได้เปรียบตรงนี้เพราะว่า เป็นมอนขนาดใหญ่ อ่านี้ Hawkeye ได้ เก้าหมื่นนะครับ แปดหมื่นเก้า เก้าหมื่นอ่ะ อ่าตีไป เก้าหมื่นนะครับสำหรับ Hawkeye แล้วก็ถ้าตีธรรมดา เจ็ดหมื่นสี่ เจ็ดหมื่นสาม เราเอา damage แรงสุดนะ เจ็ดหมื่นสี่ อ่าโอเค เจ็ดหมื่นสี่ นะครับ เจ็ดหมื่นห้า มี เจ็ดหมื่นห้า ได้ เจ็ดหมื่นห้า แรงสุดนะครับ พอมาเป็นไทดอล แปดหมื่นสอง นะครับ แปดหมื่นสอง แปดหมื่นสาม แปดหมื่นสี่ ถ้า แปดหมื่นสี่ กับ เจ็ดพันห้า ก็แรงกว่ากัน เก้าพัน แรงกว่า เก้าพัน นะครับ โดยไม่ต้อง Hawkeye เมื่อกี้ Hawkeye เท่าไหร่วะ แปดหมื่น กว่าเหมือนกันปะ ที่ผมลืมละนะ แต่เดี๋ยวในคลิปอะเดี๋ยวตอนตัดก็น่าจะเห็นว่ามันเท่าไหร่ ประมาณนี้แหละ อ่าโอเค สรุปหน่อยนะครับ ระหว่างรองเท้าเทมกับ รองเท้านะครับออฟหินตัวนี้นะครับลาดอะไรวะลาด หินลาดวอยแลนสโตนไทอาร์นะครับ เอส เอส อาร์ นะ ตัวนี้นะครับคือ ถ้าเกิด damage Hawkeye อ่ะมันก็ยังแรงกว่าอยู่ดีนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากจะ one hit มอนอะนะ โดยที่ ไม่ต้องรอลุ้น Hawkeye นะครับ ใส่ฟาร์มอันนี้มันก็ดีกว่าเนาะเราก็ ไม่มีปัญหาเรื่องติด Hawkeye แล้ว mana หมดด้วยนะครับ อันนี้อันนี้ก็น่าจะดีกว่าเนาะแล้วก็ แต่ถ้าเกิดยิงบอสเนี่ย Hawkeye ก็อาจจะมีความแบบ ก็อาจจะไม่แย่เนาะเนื่องจากที่มันราคาถูกกว่านะครับ แต่ว่ามันก็ต้องรอติด Hawkeye ถึงจะแรงกว่า ในตอนที่ตีธรรมดาก็เบากว่า ตอนจังหวะตีบอสอะก็คิดว่าเทม Hawkeye จะเป็นอะไรที่คุ้มค่าเนาะ free cash มันลดเยอะกว่าด้วย ก็น่าจะดีนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากฟาร์มเนาะก็ผมว่าต้องต้องรองเท้าคู่นี้แหละนะ แล้วก็จากคลิปก่อนที่เคย test ไปเนาะอ่าอันนั้นมันหินฟอร์ทัลใช่ไหมเราได้ cri damage ประมาณอ่ายี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วได้ cri อีก สิบห้า ตัว หินนั้นอ่ะก็ ถือว่าเบากว่าอันนี้น่าจะเบาเป็นหมื่นเลยนะ คือแบบ ผมจำได้ว่าตอนนั้น ซาลาเมนเดอร์ใส่รองเท้านั้นมันน่าจะโฟไป ประมาณแสนแปดเก้าพันอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับลองย้อนไปดูคลิปกันนะ ผมก็จำไม่ค่อยได้ แต่ว่า ไม่ได้แรงขนาดนี้เนาะอันนี้ซาลาเมนเดอร์นี่คือแสนแสนแบบหมื่นห้าหมื่นหกอะไรอย่างนี้เลยนะครับ ก็คือแรงมากๆนะ โอเคครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมกับการ test ต่างๆนะครับของ Ragnarok Landverse นะครับ วันนี้ไปก่อนเจอกันใหม่ สวัสดีครับ ใครจะเติมเงินก็อย่าลืม P two Win TOPUP นะผมเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ฝากใส่ Code GAND ด้วยนะครับ